ท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมนะครับ วันนี้ผมลงคลิปช้าไปหน่อยเดือนกว่า ผมก็มีอะไรจะมาบอกนะทุกคนนะ คือไอ้น้องมันน่าจะไม่ได้เล่นเกมกับผมหรอกนะ ไม่รู้นะทุกคนนะ นี่ผมก็จะมาทำ ใช้บีเซนโตะตบบอสทุกตัวในนี้นะ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อคลิปไว้ เนี่ยใช้ดาบอันนี้ ฟันบอสทุกตัวนะครับ เนื่องจากบอส ผมยืม map เพื่อนมาเล่นนะ ไม่ใช่ map เพื่อนสิเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าห้องเพื่อนมาเล่นเพราะบอสมันเกิดเร็ว ผมจะใช้ตัวช่วยเป็น ผลฟีนิกซ์ ใช้อยู่ตลอดครับ บอสตัวนี้ผมยังไม่ตีนะ ต้องตีก่อนนะทุกคน ก็มารีวิวเลยแล้วกันนะทุกคน บีซันโตะนี้มีแค่2 skill นะ เดี๋ยว เตะไปก่อน เรียบร้อยสำหรับบอสตัวแรกนะทุกคนนะ บอสอีกตัวหนึ่งยังไม่เกิดนะต้องรอ เดี๋ยวผมก็จะตัดตอนนี้ไปนะผมจะข้ามไปตอนที่ บอสเกิดแล้วกันนะ ตัดมาตอนนี้ตอนที่บอส ที่ drop โตก็คิงนบก็ได้เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่คิงนบมันจะ drop เป็นพีเซนโต ซึ่งก็ ค่ง่ายอยู่นะ เอ้ยเผื่อใช้ skill ไปเรื่อยๆแล้วกัน วันนี้ก็จะไม่ตีบอสเป็ดด้วยนะแล้วก็แซนด้วยเพราะแซนมันเกิดยาก ก็จัดไปแล้ว2ตัวนะครับทุกคน อาจจะตีได้แค่2ตัวด้วยซ้ำทุกคนนะ คลิปบัตรสั้น ผมบินมาเกาะลอยฟ้าก่อน เดี๋ยวอีกคลิปต่อไปผมน่าจะแจกผลนะ ผมว่าคลิปนี้มันสั้นเกินไปทุกคน ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ มาเล่นให้ทุกคนจำได้เฉยๆว่าผมกลับมาทำคลิปแล้ว ก็บ๊ายบายด้วยนะ บ๊ายบาย